สวัสดีค่ะ พบกับพรพิมล ชาแนล ค่ะ วันนี้ก็จะมาทำกระเพราหมูสับนะคะ วัตถุดิบก็เตรียมเอาไว้แล้วนะคะ มีหมูสับ กระเทียมพริกนะคะ กระเทียมพริกสับ แล้วก็มีพริกชี้ฟ้าแดง แล้วก็กระเพรานะคะ เครื่องปรุงก็มีน้ำปลา แล้วก็ซอสน้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วดำนะคะ ตอนนี้ก็กระทะก็ร้อนแล้วนะคะ แล้วก็จะใส่พริกกระเทียมลงไปนะคะ ผัดพริกกับกระเทียมให้หอมเลยนะคะ วันนี้ก็เมนูง่ายๆอีกแล้วนะคะ กะเพราหมูสับ จะผัดแบบแห้งๆนะคะ จะไม่เติมน้ำ กะเพราก็จะมีแบบใส่ดอกกะเพราลงไปด้วยนะคะ จะทำให้หอมมากๆเลยค่ะ เก็บมาสดๆจากต้นเลยนะคะ พริกกระเทียมหอมแล้วเราก็จะใส่หมูสับลงไป แล้วก็รวนหมูสับกับพริกกระเทียมให้สุกเลยนะคะ ผัดรวนไปเรื่อยๆนะคะ ผัดรวนหมูให้สุกนะคะ จากนั้นก็ปรุงรสนะคะ น้ำมันหอย ซีอิ๊วดำ จากนั้นก็น้ำปลานะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ ก็จากนั้นเราก็ใส่กะเพรานะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ จะผัดแบบแห้งๆนะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กะเพราหมูสับนะคะ ใช้พริกนะคะ ใช้พริกชี้ฟ้าแดงลงไปด้วยนะคะ ผัดไปอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะตักใส่จานนะคะ เสร็จแล้วนะคะ สีสันจัดจ้านเลยนะคะ ตักใส่จานค่ะ ผัดกะเพราก็จะมีกลิ่นฉุน กลิ่นฉุนบ้างนะคะ ก็เมื่อกี้ก็จามไปหลายทีเลยนะคะ เสียงเปลี่ยนเลย เสร็จแล้วค่ะ กะเพราหมูสับแบบแห้งๆนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ สีสันจัดจ้านมากเลย นี่ค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ ขอให้โชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกๆกำลังแรงใจเลยนะคะ คลิปนี้ก็หากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ